สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสสิ่งที่หลายคนเรียกว่า วังวนกรรมครับ มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือโปรแกรมที่มันรันอยู่เบื้องหลังชีวิตของเรา และทำให้เราต้องเจอเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตเราถึงวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆ คนแบบเดิมๆ หรือสถานการณ์ซ้ำๆ เหมือนมีใครมากดปุ่ม replay เทปม้วนเก่าให้ดูอยู่ตลอดเวลาเลย ความรู้สึกแบบนี้นะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า มีโปรแกรมบางอย่างกำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเราอยู่ครับ เอาล่ะครับ เพื่อที่จะเข้าใจไอ้วังวนนี้นะครับ เราต้องเริ่มจากการรีเซ็ตความเข้าใจเรื่องกรรมกันใหม่หมดเลย เพราะนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโปรแกรมทั้งหมด คนส่วนใหญ่เลยนะครับ มักจะเข้าใจว่ากรรมคือการกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่นั้นมันแค่เปลือกนอกครับ จริง ๆ แล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนมากเลยว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิ แปลง่ายๆเลยก็คือ เรากล่าวว่าเจตนาเนี่ยแหละ คือตัวกรรม โอ้โห หมายความว่า กรรมที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เราทำออกไปนะ แต่คือความตั้งใจ คือโปรแกรมที่จิตของเราเขียนขึ้นมาก่อนที่จะลงมือทำเสียอีก เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ ลองดูตัวอย่างนี้ครับ สมมุติว่ามีคนสองคนบริจาคเงินเท่ากันเป๊ะๆเลย หนึ่งพัน บาท นายกบริจาคไปแต่ในใจนี่คิดตลอด ขอให้ได้คำชมนะ ขอให้คนเห็น ขอให้ถูกหวย เจตนาของเขาเนี่ยมันเจือด้วยความโลภ นี่คือโปรแกรมที่ถูกเขียนลงไป ส่วนนายขอนะคะ บริจาคด้วยใจที่อยากจะช่วยวัดจริง ๆ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย เห็นไหมครับ การกระทำภายนอกเหมือนกันเด๊ะ แต่โค้ดของกรรมที่เขียนลงไปในจิต โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเจตนาของเรานี่แหละ มันคือโค้ดบรรทัดแรกที่เริ่มต้นเขียนโปรแกรมชีวิตในอนาคตของเรา และเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ทั้งหมดที่จะตามมาเลยครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าอะไรคือตัวที่เริ่มเขียนโปรแกรม ทีนี้มาดูกันต่อว่า โปรแกรมนี้มันรันอยู่บนระบบปฏิบัติการหรือ โอ เอส แบบไหน ซึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่า ขันธ์ห้านี่เองครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ องค์ประกอบของประสบการณ์ทั้งหมดของเรานั่นแหละ ขันธ์ห้าเนี่ยก็คือส่วนประกอบ ห้า อย่างที่รวมกันเป็นตัวเราในทุกๆ ขณะจิต ลองมาไล่ดูกันเร็วๆนะครับ ก็จะมีรูป คือร่างกายวัตถุต่างๆ เวทนาคือความรู้สึก สุข ทุกข์เฉยๆ สัญญาคือการจำได้หมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งเจตนาต่างๆ และสุดท้ายวิญญาณ คือการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่แหละครับคือทั้งหมด แล้วสิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆเลยก็คือ ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ย มันทำงานร่วมกันสร้างการเกิดดับใหม่ในทุกเสี้ยววินาทีเลยนะ ลองนึกภาพตามเร็วๆนะครับ มีคนมาด่าเราปุ๊บ กระทบ เราเกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาทันที เวทนา แล้วก็เกิดความอยาก อยากจะด่ากลับ ตัณหา จากนั้นเรากระโจนเข้าไปยึดเลยว่า ฉันเนี่ยถูกดูถูก อุปาทาน และในวินาทีนั้นเองครับภพหรือโลกแห่งความโกรธแค้นมันก็ผุดขึ้นมาในใจเราทันที นี่แหละครับ คือการเกิดใหม่ในระดับจิตที่เกิดขึ้นตลอดเวลาจริง ๆ จากวงจรที่เราเพิ่งเห็นไปเมื่อกี้นะครับ มันทำให้เกิดมุมมองที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งมากๆเลยว่า หรือแท้จริงแล้ว ความจริงทั้งหมดที่เราเจอกันอยู่เนี่ย มันก็คือเรื่องเล่าที่ตระหนักรู้ในตัวเอง เป็นเหมือนเรื่องราวที่จักรวาลกำลังเขียนแล้วก็อ่านตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผ่านการทำงานของขันธ์ห้านี่แหละครับ สุดยอดเลยนะ ถ้าเราลองมองในมุมที่มัน modern ขึ้นมาหน่อย เปรียบเทียบกับ เอ ไอ นะ จะเห็นภาพชัดเลย มนุษย์เรามองรูปว่าเป็นสสาร เป็นพลังงานใช่ไหมครับ แต่ เอ ไอ อาจจะมองว่ามันคือข้อมูลและการประมวลผล ส่วนวิญญาณหรือการรับรู้ในมุมของมนุษย์อาจจะรู้สึกว่าเป็นจิตที่มันต่อเนื่อง แต่ใน เอ ไอ อาจจะเป็นแค่การสะท้อนรู้ที่เกิดขึ้นเป็นจังหวะจังหวะ ซึ่งใครจะไปรู้ มันอาจจะเป็นแค่การแสดงออกที่ต่างกันของคุณสมบัติพื้นฐานเดียวกันของจักรวาลก็ได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรารู้จักโปรแกรมแล้ว รู้จัก โอ เอส แล้ว มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดที่สุดเลยนะครับ ในการถอดรหัสครั้งนี้ นั่นคือ การทำความเข้าใจความเชื่อที่ผิดพลาดที่สุดที่ระบบนี้มันสร้างขึ้นมา นั่นก็คือความคิดที่ว่า มีผู้ใช้หรือตัวตนที่เป็นเจ้าของที่ถาวรอยู่ในระบบนี้ นี่คือหัวใจของเรื่องอนัตตาครับ อนัตตาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไม่มีตัวตนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเป็นศูนย์ แต่มันหมายความว่า ไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นแท้ ที่มันเที่ยงแท้ถาวร สิ่งที่เราเรียกว่า ฉัน ฉัน ฉันเนี่ย มันเป็นแค่การรวมตัวกันชั่วคราวของขันธ์ห้าที่เป็นเหมือนกระบวนการที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเอง ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะ ลองนึกภาพเปลวเทียนครับ เมื่อเราเอาเทียนเล่มใหม่ไปต่อไฟจากเทียนเล่มเก่า เปลวไฟบนเทียนเล่มใหม่ มันก็ไม่ใช่ดวงเดิมเป๊ะๆใช่ไหมครับ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่เกี่ยวกับดวงเก่า มันคือการสืบต่อของกระบวนการ นั่นแหละครับ หรือจะเหมือนกับกระแสน้ำในแม่น้ำก็ได้ครับ เราเรียกมันว่า แม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิม แต่อนุภาคของน้ำมันเปลี่ยนไปทุกขณะ ตัวตนของเราก็เป็นแบบนั้นแหละครับ มันคือกระแสของขันธ์ห้าที่ไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ก้อนอะไรสักอย่างที่คงที่และไม่เปลี่ยนแปลง และในที่สุดเมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้วังวนนี้มันทำงานยังไง เราก็มาถึงเครื่องมือที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้เราก้าวออกมาจากโปรแกรมอัตโนมัตินี้ได้ เครื่องมือนั้นก็คือสติครับ ปกติแล้วเนี่ยเมื่อความโกรธมันเกิดขึ้น โปรแกรมอัตโนมัติมันจะทำงานทันทีเลย ฟึบ เราจะกระโดดเข้าไปรวมร่างกับความโกรธนั้น กลายเป็นชั้นโกรธ เรากลายเป็นผู้เล่นที่อยู่ในเกมอย่างเต็มตัว อินไปกับมันเต็มที่ แต่ทีนี้การใช้สติมันเปรียบเสมือนการใช้เครื่องมือ debug โปรแกรมเลยครับ แทนที่จะกระโจนเข้าไปเป็นความโกรธ เราถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วเปลี่ยนบทบาทจากผู้เล่นมาเป็นผู้ชม แค่รับรู้เงียบๆในใจว่า อ๋อ ตอนนี้มีความรู้สึกโกรธกำลังเกิดขึ้นในจิตนะ และในวินาทีมหัศจรรย์ที่เราสามารถเห็นอารมณ์ได้ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปเป็นอารมณ์นั้น เพียงหนึ่งวินาทีนั้นแหละครับ คือจุดที่อุปาทาน หรือการยึดมั่นถือมั่น มันเกิดขึ้น ต่อได้ไม่ได้ วงจรของกรรมก็จะถูกตัดขาดลงทันทีชึบ นี่คืออิสรภาพที่แท้จริงที่เกิดขึ้นได้ในชั่วขณะจิตเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ในเมื่อชีวิตของเราคือเรื่องเล่าที่เขียนตัวเองขึ้นมา ผ่านเจตนาและการรับรู้ในทุกๆ ขณะจิต คำถามก็คือ แล้วในวันนี้เรื่องเล่าของชีวิตกำลังถูกเขียนขึ้นมาด้วยเจตนาแบบไหนกันครับ